ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็น Media Day นะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆ นานามากมายเกี่ยวกับทีมนะครับ วันนี้ขอหยิบยกสัก 2 ทีมมาเล่าให้ฟัง นั่นคือ Golden State Warriors บทสัมภาษณ์ของ draymondgreen และก็ปัญหาที่พวกเขาต้องแก้ ช่องว่างของ klaythompson ที่ยังว่างอยู่ และก็มุมมองของ Denver Nuggets ที่มีต่อ Russell Westbrook ใต้แป้น Story เรื่องแรกนะครับนั่นคือเรื่องของ Golden State Warriors ได้มีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยไปรอ draymondgreen ในสนามซ้อม มันเป็นภาพที่draymondgreenซ้อมเสร็จแล้วก็นั่งอย่างอารมณ์ดีนะครับ นักข่าวคนนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับdraymondgreenไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในฤดูกาลที่จะมาถึง นี่คือฤดูกาลที่น่าแปลกประหลาดนะครับ ในตลอด 10 ปีที่ผ่านมา Golden State Warriors เหมือนเป็นเต็งแชมป์ตลอดเวลา เขาจะอยู่ใน top 5 top 6 top 7 ที่มีลุ้นรางวัลจะเป็นแชมป์ในปีนั้นๆ นี่คือปีแรกที่สื่อต่างคาดการณ์ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์ draymondgreenได้บอกว่า อยากให้อย่ามองข้ามพวกเรา แม้ว่าใครหลายคนเนี่ยจะพูดถึง klaythompson ที่ขาดหายไป ทีมที่มันคุณภาพทีมลดลง ไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์เหมือนเดิมแล้ว แต่draymondgreenได้บอกว่าจุดสนใจของเขาเนี่ย เขาสนใจว่าเขาจะทำยังไงให้ Golden State Warriors ประสบความสำเร็จต่อในครั้งต่อไป จะทำยังไงให้ Golden ได้แหวนต่อในอนาคต นี่คือความมุ่งมั่นของdraymondgreen ตอนนี้เขารับใช้ทีมมา 13 ฤดูกาลแล้วเขาอายุ 34 แล้ว เขาบอกว่าตอนนี้ Golden State Warriors เนี่ยมันทำทีมแบบเดิมไม่ได้ละ ใช้ 3 สตาร์แล้วก็หาตัวประกอบมาเสริมๆกัน เขามองว่าระบบนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะกับปัจจุบัน ตอนนี้เราต้องทำยังไงก็ได้ ให้ทั้งทีมเนี่ยมันแกร่งไปด้วยกันทั้งหมด และก็เดินไปพร้อมกันเดินไปในทิศทางเดียวกัน เขาบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาหวังว่าจะช่วยสร้างทีม Golden State Warriors ช่วยสอนน้องๆ ช่วยปลุกปั้นน้องๆ ช่วยทำโครงสร้างของสโมสร ไม่ว่าวันนั้นเนี่ยที่ Golden State Warriors จะได้แชมป์ไม่ว่าเขาจะเล่นอยู่หรือไม่ได้เล่น แต่เขาก็จะภูมิใจกับ Golden State Warriors ที่นี่เป็นเหมือนบ้านของเขา ก่อนหน้านี้ก่อนจะต่อสัญญาเนี่ยมีข่าวว่าเขาจะถูกเทรดบ่อยมาก draymondgreenได้บอกว่าเขาไม่เคยคิดจะไปไหนเลย ไม่ว่าจะรับเงินมากเงินน้อยหรืออะไรก็ตาม เขาอยากเป็น Golden State Warriors ตลอดไป ที่นี่เป็นบ้านของเขาจริงๆ เขาไม่ต้องการย้ายไปสโมสรอื่น เขาอยากเห็น Golden State Warriors ประสบความสำเร็จเท่านั้น แล้วโค้ชสตีฟเคอร์ก็กล่าวเสริมนะครับ เขาบอกว่านี่ก็เป็นฤดูกาลที่น่าสนุกดี แฟนบาสยุคใหม่เนี่ยมักจะโฟกัสด้วยการเป็นแชมป์เท่านั้น เขามองว่าถ้าทีมไหนไม่เป็นแชมป์เนี่ยหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนั่นคือความล้มเหลว นั่นคือมองว่าเป็นศูนย์ไม่มีมูลค่า เคอร์ได้บอกว่าบางทีเนี่ยบาสเกตบอลเนี่ยค่อยๆสร้างไปค่อยๆหลอมรวมทีมไปพัฒนาไปพร้อมกันเติบโตไปพร้อมกันมีความสุขไปพร้อมกันก็เป็นมุมมองที่ดีอย่าลืมในแชมป์ครั้งแรกไม่มีใครคาดคิดว่า Golden State Warriors จะเป็นแชมป์พวกเขาก็ค่อยๆประกอบไล่เลียงจนสามารถประสบความสำเร็จเขามองว่าชุดนี้ยังมีคุณภาพที่ดีพออาจจะไม่ใช่ตัวเต็งในสายตาสื่อแต่พวกเขาจะทุ่มเทจะเล่นแบบถวายหัวเพื่อให้ Golden State Warriors ประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่จะมาถึง draymondgreen ได้บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะแชมป์รอบหน้ารอบไหนเขาจะเต็มที่มากๆและก็หวังว่าทีมทีมนี้จะประสบความสำเร็จในเร็ววันเอาละเดี๋ยวมาดูกันว่าความตั้งใจของ draymondgreen ความทุ่มเทของเขาที่มีต่อทีมและก็พยายามจะยกระดับทุกภาคส่วนจะพาเขาประสบความสำเร็จได้หรือไม่ไปรอชมแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่แฟนๆสนใจเยอะมากแล้วก็ไปถาม stephencurry ว่าเคอรี่เนี่ยคิดยังไงช่องว่างของ klaythompson ทิ้งไว้เนี่ยคุณจะต้องเล่นคู่กับใครในตำแหน่ง backcourt ในตำแหน่งการ์ดของ Golden State Warriors ตอนนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยมี 3 สไตล์ด้วยกันเขามีดีแอนโทนีเมลตันมีบัดดี้ฮิลมีปอสเซียมสกี้เขามองว่าตอนนี้ทั้ง 3 คนเนี่ยมีดีคนละแบบเคอรี่ได้ตอบว่านี่เป็นคำถามที่ดีนะแน่นอนตอนนี้เราเป็นทีมที่ดีเรามีตัวเลือกที่หลากหลายเรามีเมลตันที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมเรามีน้องป๊อตที่เชื่อมเกมดีเป็น playmaker ได้จ่ายบอลได้แล้วก็เรามีบัดดี้ฮิลเป็นหน่วยยิง3แต้มทั้ง3คนเนี่ยมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันตอนนี้ถ้าต้องเลือกจริงๆเนี่ยแต่ละคนก็มีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันโดยสื่อนะครับเขาได้วิเคราะห์ออกมาดังนี้นะครับถ้าทีมต้องการเล่นเกมรับให้ใช้ดีแอนโทนีเมลตันเขาบอกว่าในวันที่โกลเด้นเจอเมมฟิสในรอบเพลย์ออฟปี 2022 ในวันนั้นเนี่ยดีแอนโทนีเมลตันโดดเด่นมากๆการเล่นเกมรับการจ่ายบอลการเชื่อมเกมมันยอดเยี่ยมจริงๆเขามองว่าเขาโชคดีมากๆที่ได้เมลตันมาเสริม Golden State Warriors แล้วในราคาที่ไม่แรงเมลตันเป็นคนที่รูปร่างสวยขาไวป้องกันดีการเล่นเกมของเขาเขาไม่เห็นแก่ตัวเขาเป็นการจ่ายโดยธรรมชาติเป็นตัวต่อบอลเชื่อมบอลที่ดีมากนี่คือถ้าต้องการเกมรับเนี่ยทีมน่าจะส่งดีแอนโทนีเมลตันไปเล่นเป็น backcourt ไปเล่นเป็น point guard คอยป้องกันให้และแจกบอลให้ stephencurry ก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับเมลตันส่วนถ้าจะต้องใช้น้องป๊อตเซียมสกี้เขามองว่าน้องป๊อตเนี่ยปีที่แล้วเล่นกับเคอรี่มาเรียบร้อยแล้วและก็ช่วงเวลาที่เล่นด้วยกันเนี่ยเขาทำให้ Golden State Warriors มีคะแนนบวกอยู่เขามีแต้มบวกถึง122คะแนนช่วงเวลาที่คู่กันเป็นอะไรที่ลงตัว น้องป๊อตเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสม เขาเป็น playmaker ได้จ่ายบอลได้สร้างสรรค์เกมได้ รูปร่างก็สวย เวลาอยู่ในสนาม Golden State Warriors มักจะเล่นได้ดีขึ้น น้องป๊อตยังมีอนาคตอีกไกลมากๆ และในปีที่มาถึงเนี่ยโค้ชสตีฟเคอร์ไฟเขียวให้ป๊อตยิงมากขึ้น ถ้าป๊อตยิง 3 แต้มได้ดีขึ้นและยิงมากขึ้น และเชื่อมเกมดีอยู่แล้วสร้างสรรค์เกมดีอยู่แล้ว เด็กคนนี้ก็มีโอกาสเช่นกัน และอนาคตไกลๆยังไงยึดตำแหน่งตรงนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทางเลือกเนี่ยนั่นคือบัดดี้ฮิล บัดดี้ฮิลเป็นมือ 3 แต้มโดยธรรมชาติ ในลีก NBA เนี่ยเขาเป็นรองแค่เคอรี่เท่านั้นเรื่องการยิง 3 แต้มในรอบ 5 ปีหลัง ซึ่งพอได้บัดดี้ฮิลมาเนี่ยมันทดแทน klaythompson ในด้านเล่นเกมรุกได้ เขาเป็นมือ 3 แต้มธรรมชาติ แค่มีช่องนิดเดียว เขาก็จบสกอร์ให้ได้ เรื่องวงนอกได้บัดดี้ฮิลมา นี่คือตัวจบนะครับ เขามองว่าบัดดี้ฮิลเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจได้มาราคาก็ไม่แรง และก็ยังสดกว่า klaythompson น่าจะเติมเต็มให้ Golden State Warriors ได้ สรุปสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าตอนนี้ มันดีนะที่ทีมมีตัวเลือก เคอรี่ได้บอกว่าการมีตัวเลือกก็ดีกว่าไม่มีตัวเลือก แล้วทั้ง 3 ตัวเลือกมีอรรถรสที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกใครคู่เคอรี่ เรื่องต่อมานะครับ เก็บตกจากทีม Denver Nuggets เขาได้บอกว่าตอนนี้ตั้งแต่ได้Russell Westbrook มาโค้ชไมค์มาโลนเนี่ยจะเป็นคนแรก ๆ ที่ไปถึงสนามซ้อม เขาบอกว่าทุกครั้งที่ซ้อม Westbrook เล่นเหมือนเด็กหนุ่มหนึ่งคน เขามีความกระหายในการเล่นบาส เขาจะเป็นคนที่ลากบอลจากล่างขึ้นบนเป็นคนแรก ๆ ของทีม เขาจะมาซ้อมก่อนคนอื่น จะมาเล่น weight ก่อนดูแลตัวเองก่อน ทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีม Denver Nuggets โค้ชไมค์มาโลนได้บอกว่าการได้Russell Westbrook มาเนี่ย นี่คือตัวจบของ Denver Nuggets เป็นตัวเติมเต็มในฤดูกาลที่ผ่านมา Denver Nuggets ไม่มีผู้เล่นที่เป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน เขาไม่มีผู้เล่นที่ข้ามเข้าหาห่วงดีๆ ทะลุทะลวงดีๆ เขามองว่าการมาของ Westbrook จะเป็นอะไรที่เติมเต็มในจุดนั้น แม้ว่าช่วงหลังล้มเหลวกับเลเกอร์ไม่ประสบความสำเร็จกับคลิปเปอร์ มันมีจุดที่ต่างกัน ที่เลเกอร์มันมีเจ้าที่อย่างเลบรอนอยู่ มันเลยทำให้ Westbrook ไม่ได้ปล่อยของมากนัก ที่คลิปเปอร์ Westbrook ก็ติดเจ้าที่แบบเจมส์ฮาร์เดนก็ไม่ได้โชว์ศักยภาพอย่างมากนัก เขามองว่าการที่ Westbrook ได้มาที่ Denver Nuggets เขาจะได้รับแบ่งเบาภาระหน้าที่ของโจคิดและเมอร์เล่ เขามองว่าเมอรี่เนี่ยลากบอลเยอะมาก โยคิดถือบอลเยอะมาก แล้วในเกม 7 ที่เล่นกับทิมเบอร์วูฟมันเกิดสภาพหมดแรง ถ้า Westbrook ลงมา มาช่วยลากบอลมาช่วยกระชากเกม จากล่างขึ้นบน fast break ได้ตะลุยเลย และแดนบนเนี่ยให้โยคิดได้พักเหนื่อย ให้เมอรี่ได้พักเหนื่อย เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดมาใช้ ณจุดนี้ก็เป็นจุดที่เดนเวอร์ขาด การข้ามเข้าหาห่วง การข้ามทะลุทะลวงถึงห่วง ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เวสต์บรูกจะมาเติมเต็มตรงนี้ แล้วก็ภาระการถือบอลเขาก็จะแบ่งเบาภาระนี้ได้ เวสต์บรูกยังมีร่างกายที่สมบูรณ์ ยังมีความสด มีความฟิต และในวันที่มาที่ Denver Nuggets เขามีความกระหายอยาก เขาอยากพิสูจน์ตัวเอง นี่คืออาวุธร้ายของ Denver Nuggets มาดูกันว่า ในความคิดของไมค์มาโลน การได้เวสต์บรูกมาเหมือนอาวุธลับ อาวุธลับชิ้นนี้จะสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกัน เอาละวันนี้ก็เก็บตกเรื่องราวต่างๆมาฝากนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มา อยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ